โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
มาติดตาม Breaking Now เวลา 16 นาฬิกากับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับสครนะครับเตรียมเสนอปรับโครงสร้างซุปเปอร์บอร์ด 5 กระทรวงครับ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสครนะครับนายกุลิศ สมบัติศิริบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างซุปเปอร์บอร์ดใหม่หลังจากมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วจากเดิมปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการจะเปลี่ยนเป็นรัฐมนตรีของกระทรวงที่เกี่ยวข้องโดยเตรียมจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบปัจจุบันนะครับซุปเปอร์บอร์ดมีกรรมการ 17 คน มีปลัดกระทรวงที่เป็นกรรมการมาจาก 5 กระทรวง คือกระทรวงกลาโหม คลัง คมนาคม พลังงาน และมหาดไทยครับ ผู้นำนิวซีแลนด์นะครับเตรียมผลักดันประชามติการเปลี่ยนธงชาติปีหน้าครับ นายกรัฐมนตรีจอห์นคีของนิวซีแลนด์นะครับกล่าวหลังจากประกาศชัยชนะการเลือกตั้งวันนี้นะครับว่าเตรียมผลักดันให้มีการลงประชามติเปลี่ยนธงชาติในปี 2558 โดยก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยบอกว่าต้องการเปลี่ยนธงชาติจากปัจจุบันที่มีตรายูเนียนแจ็คซึ่งแสดงถึงการเป็นอดีตอาณานิคมของอังกฤษเป็นธงชาติที่มีใบเฟิร์นสีเงินบนพื้นหลังสีดำขณะที่นักวิจารณ์ส่วนหนึ่งนะครับมองว่าปัจจุบันธงชาติของนิวซีแลนด์นั้นสร้างความสับสนกับธงชาติของออสเตรเลียที่มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากครับ มาติดตาม Breaking Now ได้อีกครั้งเวลา 17 นาฬิกาครับ